คุณแม่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะกระเป๋าตังค์ฉัน
หยุดนะหยุดหยุดหยุด
นี่กระเป๋าตังค์มา
หยุด หยุด
ที่นี่ดีจังเลย
ดีสิลูกอากาศเย็นมากเลยแล้วก็มีแค่เราสองคน เออเดี๋ยวเกลลี่
ขอ
เมื่อกี้แม่ไปกดตังมาเดี๋ยวยังไงเนี่ย หนูเนี่ยห้ามบอกคุณพ่อนะรู้ไหม
ได้เลยค่ะ
เออแม่กดตังมาเดี๋ยวแม่จะซื้อสระว่ายน้ำให้
เย้
เออแต่ว่าวันเนี้ยของเล่นมาส่ง
ฮะ
แม่ซื้อของเล่นมาตั้งสามพันเนี่ย
โหแม่ของเล่นอะไรแพงขนาดนั้นนะ
เออเออโอเค งั้นเดี๋ยว เล่นกันไปก่อนอีกสักห้านาทีเรากลับบ้านนะลูกนะ
ได้เลยค่ะ
จ้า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 กระเป๋าก็หนักเนี่ยเหรียญก็มี เงินก็เยอะ
อ่ะว่าไง
แก
ว่าไงเจ๊
เหยื่อของเรามาแล้ว
เอ้ย
นั่นไงสองคนแม่ลูกสงสัยจะรวยน่าดู เอาอย่างนี้เดี๋ยวแกไปปล้นพวกมันจากหากเดี๋ยวฉันจะรออยู่ตรงนี้
ได้เลยเจ๊
โอเคตามแผน
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนนั้นขอทำไอ้โม่งแป๊บนึงขอจำหน้าได้
เร็วๆรีบทำ อย่าใช่เร็วๆเดี๋ยวพวกมันจะเคลื่อนไหวตัวทัน
เดี๋ยวกันสิ
และที่สำคัญอย่าให้พวกเขาจับได้ไม่งั้นเราซวยแน่
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนะเฮ้ใครปิดไฟเนี่ย
ไป ผิดด้าน โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ยสองคนนั้นเขาทำอะไรกันน่ะทำตัวแปลกๆอ่ะ โจรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรีบเบาๆนะลูกนะเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มลูก เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะหยุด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  หยุด
อย่านับเงินในที่สาธารณะ และเราไม่ควรนำกระเป๋าวางไว้ในที่ที่ไม่มิดชิดนะคะ เพราะสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราเกลลี่คลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย